เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บทที่หกนะคะ นิทานเรื่องยายกะตา เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูสรุปกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ในกรอบสีชมพูนะคะ ฝั่งขวามือ สำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นนิทานลูกโซ่นะคะ เช่น หลานยายกะตานะคะ ความให้ข้อคิดอะไรนั่นก็คือให้บอกถึงความรับผิดชอบนะคะ ข้อคิดที่ได้แล้วก็ความกตัญญูนั่นเอง นิทานเรื่องนี้มีวิธีการดำเนินเรื่องอย่างไร นิทานเรื่องนี้นะคะก็จะมีวิธีการดำเนินเรื่องไปนะคะ เพราะว่าตัวละครเนี่ยซึ่งจะมีอยู่หลายตัวละครด้วยกัน เด็กๆตอบมาว่าสิบตัวละครใช่ไหมคะ ที่อยู่ในเรื่องที่หลานไปฟ้องใช่ไหมคะ มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกันนะคะ เป็นทอดๆ ซึ่งก็เลยถูกเรียกว่าเป็นลูกโซ่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆมาดูที่หน้า เก้าสิบสาม กันต่อเลยนะคะ ชวนร้อง เล่น เรียน อ่าน เขียน คิดนะคะ อยู่ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ นิทานเรื่องยายกะตาที่เด็กๆได้อ่านสนุกไหมเอ่ย ความเป็นมาของนิทานก็น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านกันดูค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องยายกะตา เป็นนิทานไทยที่คนในสมัยก่อนรู้จักกันดี เพราะเนื้อเรื่องสนุกสนาน เรื่องและตัวละครต่อกันเป็นทอดๆ แล้วจะวนกลับมาตอนต้นใหม่ นอกจากเป็นนิทานเล่าสู่กันฟังแล้ว ยังมีผู้วาดภาพเรื่องยายกะตา ไว้ที่เชิงหน้าต่างของพระอุโบสถวัดโพ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ชื่อว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็สำคัญแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ภาพวาดของนิทานเรื่องยายกะตานะคะ ก็จะมีจำนวนทั้งหมด สิบสอง ภาพด้วยกัน นิทานเรื่องนี้ จะใช้คำแล้วก็ความซ้ำๆกันนะคะ เช่น ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี ไม่ใช่กงการอะไรของข้า ซึ่งจะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะ และนักเรียนนะคะ จะได้รู้จักตัวละครยายกะตา ซึ่งเป็นตัวแทนของปู่ย่าตายายที่คอยเลี้ยงดูหลานๆนะคะ ในสมัยก่อน แล้วก็เป็นบุคคลที่สำคัญในครอบครัวของคนไทย ต่อไปไปดูหัวข้อที่สองค่ะ หัวข้อที่สองคือ ใครเคยอ่านหรือฟังนิทานเรื่องยายกะตามาก่อนบ้าง คุณตาคุณยายของพวกเราเหมือนหรือแตกต่างยายกะตาในเรื่องอย่างไร เด็กๆลองนึกดูนะคะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราเนี่ยใจดีหรือเปล่า หรือว่าเหมือนคุณตาคุณยายในเรื่องเลย สำหรับข้อนี้นะคะคำตอบก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ให้ทำนะคะ ลองให้เด็กๆลองนึกเล่นๆดูก่อน ต่อไปไปดูหัวข้อที่สามค่ะ ถ้านักเรียนเป็นหลานในนิทานเรื่องยายกะตานะคะ นักเรียนจะทำอย่างไร ไม่ให้ถั่วงาหาย แต่ถ้าถั่วกับงาหายไปนะคะ นักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร อันนี้ก็จะเป็น เด็กๆหลายคนนะคะ ก็จะมีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ หลานในนิทานนะคะ ไปขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง ค้นหาดูในภาพนะคะ แล้วก็ช่วยกันตอบ เด็กๆดูจากในภาพนะคะ ว่ามีใครบ้าง ไปขอร้องนายพรานใช่ไหมคะ แล้วก็ไปขอร้องหนู ไปขอร้องใครอีกคะ อันนี้คุกกี้ไม่ได้เรียงนะคะ ดูจากภาพเลย ไปขอร้องหมา ไปขอร้องแมว ไปขอร้องตลิ่ง ไปขอร้องน้ำ ไปขอร้องไฟ ไปขอร้องไม้ค้อน ขอร้องช้าง แล้วก็ไปขอร้องแมลงหวี่นะคะ ก็จนจนแมลงหวี่เนี่ยมาช่วยเลยนะคะ ลำดับสุดท้าย สำหรับข้อที่ห้าต่อมาเลยนะคะ ถ้าคนอื่นเนี่ยมีความเดือดร้อนแล้วมาขอความช่วยเหลือจากนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนช่วยเหลือ นักเรียนจะตอบว่ายังไงนะคะ ทำนองว่าจะตอบว่าทำนองว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หรือจะตอบอย่างแมลงหวี่นะคะ สรุปสั้นๆนะคะ คือนักเรียนจะให้ความช่วยเหลือหรือว่านักเรียนจะไม่ช่วยเหลือเลยนะคะ ข้อนี้ทั้งนี้นะคะครูกี้เชื่อว่ามันก็ต้องแบบดูเป็นดูเป็นอย่างๆไปใช่ไหมคะ เป็นเหตุการณ์ไปว่าเราจะให้ความช่วยเหลือดีไหม มันเกินความสามารถของเราหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะสามสามารถช่วยเหลือได้ แต่ว่าก็ถ้าไม่ใช่ทั้งหมด อาจจะคนนั้นอาจจะพยายามแล้วแต่ทำไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถทำได้เราก็อาจจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำไปก็ได้นะคะ ไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ มาดูที่ข้อที่หกนะคะ ในหน้าที่เก้าสิบห้า ข้อที่หกค่ะ อ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดต่อไปนี้นะคะ ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ช่วยกันตอบนั่นเอง ไปเริ่มดูกันเลยนะคะ นิทานยายกะตา มีคุณค่าในด้านใด สนุกน่าสนใจ เด่นข้อคิดแฝงความรู้ ตัวละครที่รู้จัก ใครน่ารัก น่าชื่นชู ช่วยเหลือและกอบกู้ ปัญหาใหญ่ แก้ไขทัน เด็กๆคิดว่าใครที่ช่วยเหลือช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้คะ <laughs> ตอบในใจนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่เจ็ด เคยอ่านหรือเคยฟังเพลงนะคะ หรือข่าวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะปู่ย่าตายายนะคะ กับหลานหรือไม่ ถ้า อ่าเคยฟังนะคะ นักเรียนก็ลองเล่าแลกเปลี่ยนกัน ดูกันต่อเลยนะคะในด้านล่าง ยายกับตา ย่ากับปู่ แม่กับพ่อ ผู้เกิดก่อมีพระคุณแก่ตัวฉัน ให้ชีวิตรักเลี้ยงดูทุกคืนวัน ลูกหลานนั้นควรยึดมั่นกตัญญู เห็นไหมคะว่าเขาสอนเรื่องของความกตัญญูนั่นเอง ข้อที่แปดค่ะ ถั่วงาและข้าวเป็นอาหารสำคัญของคนไทย นักเรียนเคยเห็นต้นถั่วเมล็ดถั่ว ต้นงาเมล็ดงา และต้นข้าวเมล็ดข้าวหรือไม่นะคะ คุกกี้เชื่อว่าเด็กๆน่าจะเคยเห็นต้นข้าวนะคะกับเมล็ดข้าว แต่ว่าต้นงากับเมล็ดงาคุกกี้ไม่แน่ใจว่าเด็กๆเคยพบเห็นหรือเปล่านะ แล้วก็ถั่วก็น่าจะเคยพบเห็นกันนะคะ ต่อไปค่ะในหน้าที่ เก้าสิบหก นะคะ หน้า เก้าสิบหก เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันเรื่องของความดีความชั่วนะคะ อ่านบทกลอนต่อไปนี้แล้วช่วยกันบอกข้อคิดที่ได้นั่นเองค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
การอ่านทำนองเสนาะ ความดีความชั่ว หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภา ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมัน ปลูกอย่างไรได้ผล อย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลง จงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลง คงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วสาย อย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย
เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านหน้านี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ อ่านบทร้อยกรองต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันบอกข้อคิดที่ได้ บทความดีความชั่ว มาเริ่มกันเลยค่ะ ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าว ดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดงาเป็นแม่นมั่น ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลง จงเข้าใจ แม้นความชั่ว ปลูกลง คงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัว คุ้มตัวได้ ปลูกความดี ผลดี มีทั่วไป ความชั่วไซร้ อย่าปลูก เป็นถูกเอ่ยสำหรับข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือการที่เรานะคะกระทำสิ่งใดก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ก็เป็นข้อคิดที่ได้จากบทอ่านบทนี้ ต่อมามาดูด้านล่างค่ะ เห็นผิดเห็นถูกนะคะ มาเริ่มฝึกอ่านกันเลยค่ะ เห็นผิดชักนำให้ทำผิด กอบกิจเป็นโทษประโยชน์ศูนย์ เห็นถูกทำถูก ปลูกผลพูน ประโยชน์ไพบูลย์นิรันดร ฐาปณีนาครทรรพนะคะ เป็นบทอ่านของศึกษาภาษิตและร้อยกรองค่ะ สำหรับข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือถ้าเรานะคะ หรือว่าการกระทำนะคะ เราเห็นผิดนะคะ และเราก็เลือกเดินในทางที่ผิดต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร เราก็จะเลือกเดินแต่ทางที่ผิดๆนะคะ แต่ถ้าเราเห็นทางที่ถูกต้อง เราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ในอนาคตต่อไปเราก็จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะสำหรับบทอ่านเรื่องของความดีความชั่วนะคะ ครูป๊อกกี้ก็ฝากเอาไว้ด้วย ตอนแรกนะคะว่าจะให้เด็กๆทำใบงานนะคะเป็นใบงานใบนี้นะคะ นั่นก็คือการเรียงลำดับเหตุการณ์ แต่ทีนี้ครูป๊อกกี้เปลี่ยนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ ทำในระบบเลยเป็น worksheet นะคะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ ฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
It's all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear.